สวัสดีครับ รังแรก เจอไว้ประมาณเดือนเดือนหนึ่ง แต่มันเกาะมาก่อนแล้วเดือนหนึ่งก็เกือบจะล้างนะครับผมก็เลยปล่อยไว้มันไม่ค่อยมีน้ำเว้นมาเกือบเดือนนะครับผมเนี่ย มันมีน้ำหัวเครือเถาออกนะครับผมก็เลยตัดแต่ผมผูกรังไว้นะครับ เป็นก้อนน้ำมิ้มนะครับผม คือในในเนี้ยเนี่ยมันมีแต่น้ำนะครับน้ำมิ้มนะฮะ ก็เริ่มหอมเลยแหละครับผมเริ่มเริ่มจะเหนียวแล้วแล้วก็แต่มัน มีประโยชน์นะครับผม มาถือว่ายังไม่ใหญ่นะเพื่อนๆถ้าใหญ่เนี่ยโอ้โหเบ้อเร่อเลยนะครับแล้วก็มีหลายท่านถามผมอะ อย่างเงี้ยประมาณสี่ สี่ถึงห้าไม้นะครับหกร้อยลมส่งบรรจุลงกล่องใส่ถุงสะอาดนะครับ เนี่ยขนาดเนี้ยนะครับผม ถามว่าใหญ่ไหมไม่ใหญ่นะแต่มันก็อยู่ใกล้กล้องหน่อยมันก็จะดูใหญ่กว่าหน้าผม <laughs> แล้วก็ดูที่สองกันนะครับผม อันนี้ที่สองนะครับ เนี่ยครับผม อยู่ใกล้กันคนละฝั่งทางนะครับ ตีรังโน้นเสร็จมาดูรังนี้รังนี้ก่อนที่หลังนะครับผมก็โอเคอยู่ยังได้น้ำอยู่นะเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรังที่สามซึ่งผมย้ายรังมาซ่อนชาวบ้านเขาไว้มันอยู่สูงกว่าเขาเห็นนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ไม่ขี้เหร่สวัสดีครับ